เอสาหังพันเตสุจิระปลินิบุตตัมปิตังพักวันตังสละนังกัจจามิธรรมยปิกุสังคันจะละเผยยังพันเตตัสสะพะกวะโตธรรม,มวินยเยบปัปปะชังละเผยยังอุบาสมดังดูดียัมบาหังพันเตสุจิระลินีบุตตัมปิตังพักวันตังสละนังกัจจามิ ธรรมมัญจะภิกุสังคัญจะลเพยยาหังพันเตตัดสะพระวัตโตธรรมวิเนเยปปะชังลาเพยังอุบาสกมดังตติยมปาหังพันเตสุจิระปลินิบุตัมบิตังพระกวนดังสรณนังกัจฉามิธรรมมัญจะภิกขุสังคัญจะลาเพยยาหังพันเตตัสสะพระวโต ธรรมวินัยเยบาปะชังละเยยังอุปสสม,มดังอาหังบาปะชังยาจามิอิมานิกาสายานิวัานิกเหตวปบ,บาเจตปังพันเตอนุก,กัมปังอุปาดายะตุดิยัมปาหังพันเตตุดิยัม ตุติยัมปาหังพันเตปัปปะชังอิมานิตุติยัมตุติตุต mm. ิยัมปาหังพันเตปัปปะชังอ mm. ิมานิกาสายานิวัฏฐานิกัเหตวาปัปปะเจตมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ ตติยมปิอหตุติยมปิอ,ปอหังบันเตตุติยมปิอหังปันเตบพพจังเหลื่อมบทเหลื่อมบทนิมัยอหังปันเตบพพจังยาจามิอิมาเนกาสายานิวัฏธานิกาเหตวาบปาเจตังบังปันเตอนุก,กัมปังวารายะ ตุดิยัมปิอหังวันเตปปะปะจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฒนิกาเหตวาปปาเจตมังบันเตอนุกัมปังอุปารายะตติยัมปิอหังวันเตอิมานิกาสายานิวัฒนิกาเหตว่าปปาเจตมังบันเดอนุกัมปังอุปารายะ bị ăn bận à không, tự ti, bị ăn bận nè